ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแปลงร่างเป็นซอมบี้ยักษ์ไททันอย่าลืมกดไลค์ให้ถึงห้าร้อยไลค์และไปชมกันเลย ว้าวทุกคนวันนี้นะผมจะมาแปลงร่างเป็นเจ้าตัวไททันที่โคตรใหญ่ที่สุดนั่นเองเอ้ยเอ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยผมได้เจอหมาแล้ววะเนี่ยอ่าผมเห็นละคนที่ยิงผมคือลุงบ้วยเองเอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมผมเดินช้าเฮ้ยผมติด slow เฮ้ยเจ้าตัวหมานี่คืออะไรเนี่ยฆ่าฉันแล้วแกก็มันนอนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ
เฮ้ยนิสัยไม่ดีเลยนะเนี่ยหรือว่ามันเป็นหมาหมาที่ว่าสุนัขจิ้งจอกเกล็ดน้ำแข็งหรือเปล่าวะเนี่ย
เออนั่นน่ะสินะลุงบ้วยเออ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
เออลุงบวยฆ่าหมาแล้ววะเนี่ย
เฮ้ยป้าเดี๋ยวลุงบวยไกลล่างเอง
แล้วลุงบวยการล่างดูซิจะเป็นยังไงเอ้าทำไมลุงบวยเป็นอย่างนี้อ่ะ
เออเออนั่นนะสิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อเมื่อกี้ลุงบวยฆ่าไอ้สุนัขตอนที่มันนอนอ่ะนะมันก็เลยแบบว่าเป็นร่างนอนอย่างนี้นั่นเองนะทุกคนเอาละทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสักห้าร้อยเป็นกำลังใจให้พี่เจททีวีกันด้วยละกันนะครับหมาอันใหม่ละกันนะทุกคนผมเอ้ามันนอนอีกแล้วอ่ะเออเราต้องฆ่ามันเฮ้ยเดี๋ยวไอ้สายตาของมันนี่ผมจะได้ร่างออกมาแล้วนั่นเองทุกคนนี่และในที่สุดผมก็กลายร่างเป็นสุนัขจิ้งจอกเกล็ดน้ำแข็งนั่นเองนะทุกคนทุกคนดูตาผมดิรู้สึกว่ามันจะมันเรืองแสงด้วยนะเนี่ยผมเป็นผมเป็นฮะผมเป็นสุนัขแบบว่าฮีโร่บายหรือเปล่าวะเนี่ยลุงบวยถล่มบ้านชาวบ้านเหรอวะเนี่ยทุกคน
แล้วมันผิดอะไรเหรอฮะ
เฮ้ยลุงบวยทำอย่างนี้ทำไมเนี่ยฮะ
เฮ้ยฉันจะยิงให้หมดเลยนะดูสิ
เฮ้ยใจเย็นดิลุงบวยเอาละตัวต่อไปเลยละกันเฮ้ยเดี๋ยวนะตัวต่อไปนี่คืออะไรอ่ะอย่าเอ้ยเดี๋ยวนะมันถืออะไรวะลูนี่ลุงบวยเฮ้ยนายเฮ้ยมันบินเอ้ยเอาติดไฟโอ้เดี๋ยวนะแล้วอยู่ๆติดไฟโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นดินี่คืออะไรอ่ะตัวอะไรวะเนี่ยลุงบวยดูนี่สิเอ้ยดูดิเวลามันโจมตีเรามันหมุนอะไรมันจะหมุนทำไมวะเนี่ยงงว่ะแล้วมันถือคาถาไฟเหรอท่าของมันมันน่ารักจังว่ามันปล่อยไฟไม่โดนผมเพราะว่าผมเป็นน้ำแข็งเป็นไง <laughs> นี่เราต้องฆ่ามันเอ้าตายเอ้าตายง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเลือดก็มีสามสิบนี่เฮ้ยเลือดมันเยอะอยู่นะทุกคนดูดิเหมือนแบบว่าเจ้าตัวกิ้งก่าแก่ๆอะไรประมาณนี้ต้องเดินด้วยไม้เท้านะทุกคนเออหรือว่าแก่เหมือนลุงบ้วยวะ
เฮ้ยใจเย็นแกเป็นสุนัขเหรออันนี้เอาเอากระดูกไป
เดี๋ยวนะนี่นี่ไม่ใช่สุนัขนี่ตัวเมื่อกี้ลุงบ้วยไม่ให้มาให้ตัวนี้ ตัวนี้คืออะไรวะทุกคนก็ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยละกันนะครับพี่บอกเลยตัวนี้สามารถบินได้ด้วยดูดิดูดิเวลามันบิน <laughs> ทำไมขามันเป็นอย่างนั้นวะเนี่ยฮะเอาล่ะทุกคนเฮ้ยอะไรอะซอมบี้เหรอนี่คือซอมบี้น้ำแข็งเหมือนตัวสุนัขเมื่อกี้เลยนะทุกคนซอมบี้ฮีโร่บายปะเนี่ยหรือว่าแขนของมันนี่มันเหมือนกับว่าตัวอ่าอยู่ในอ่าเป็นตัวเบนเทนนะทุกคนไอที่เป็นตัวอะไรวะจำไม่จำไม่ได้วะไอตัวไดมอนด์เฮดอะเออดูดิดูฝั่งขวาผมดิเออรู้สึกว่าเจ้าตัวซอมบี้เนี่ยน่าจะโดนน้ำแข็งแบบครึ่งตัวนั่นเองนะเลยกลายร่างเป็นพิการอย่างนี้นะ
เฮ้ยฉันยิงโคตรสนุกเลยว่ะ
ลุงบวยทำอะไรวะเนี่ย
นี่แกกลายร่างเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
ผมกลายร่างเป็นซอมบี้ฮีโร่บายผสมไดมอนด์เฮดนะลุงบวย
ทำไมผสมเยอะจังวะเนี่ยเฮ้ยแสดงว่าน่าจะโหด
อยู่แล้วนี่ผมมีอาวุธด้วยนะลุงบวยนี่นะ โอ้แต่เลือดเจ้าตัวนี้ก็มีสองแถบเลยนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวนะทำไมมือมันต่างกันวะโอ้โหทำไมแปลกอย่างวะเนี่ยฮะเอาละตัวต่อไปเลยละกันนะทุกคนโอ้ นี่มันคือตัวอะไรวะเนี่ยลูบวนมันคือไททันเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่รู้สึกว่าเจ้าตัวซอมบี้ตัวเนี้ยมันใหญ่กว่าที่เราเคยแบบสปามาเลยเนี่ย
ใช่นี่คือไททันอะไรวะเนี่ยใครที่รู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับเจี๊ยบเหรอเจี๊ยบชื่อเขาชื่อเจี๊ยบโอ้ ก็เป็นไงล่ะอย่าห้าวเดี๋ยวลูบวยเดี๋ยวก็โดนแบบโดนดีดนิ้วตายหรอกนะ
เฮ้ยมาดิเออเออเฮ้ยโหดร้ายจังว่ามันทำคนแก่ได้ไงเนี่ยฮะ
เรื่องของมันมีทั้งทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบเลยเนี่ยนี่ฆ่าลุงบ้วยผมหมอนี่นะมาดิมันไม่ทำร้ายผมเพราะว่าผมเป็นพวกเดียวกันกับมันไง
เฮ้ยฉันจะฆ่าแก
ไอ้แกนี่ตายเอาละผมจะเอาหน้าสัตว์ประหลาดตัวสีเขียวฆ่าถล่มเจ้าตัวนี่เป็นไงล่ะเดี๋ยวเราต้องฆ่ามันมันอย่างนี้ผมจะเอาร่างของมันให้ได้นะทุกคนเออร่างตัวใหญ่แล้วไงล่ะไททันซอมบี้เหรอซอมบี้มัน นี่นะ ฆ่าตายซะในที่สุดเราก็ได้ร่างของมันมาแล้วนั่นเองนะทุกคนและนี่ก็คือเจ้าตัวซอมบี้ที่แบบว่าเป็นไททันขนาดใหญ่ที่สุดในจักรวาลเลยนั่นเองนะดูเรื่องออกมาดิทุกคนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้าโอ้เก้าแถบอะครับน้องๆลุงลุงทำอะไรเหรอครับเนี่ยฮะ
เฮ้ยทำไมตัวนายใหญ่จังวะเนี่ย
เป็นไงอ่าก็คือแบบว่าผมใหญ่เกินนะนะลุงบ้วยอ่ะลุงบ้วยสปาตัวนี้หน่อยสิอ่ะสองตัวเนี่ยปาให้เห็นหน่อยสินั่นไง
เฮ้ยดูไปจัดให้นะ
เอ้ยเดี๋ยวนะตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยน่ากลัวทุกคนดูนี่สิเหมือนเจ้าตัวอะไรวะเนี่ยผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะแล้วนั่นตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยนั่นมันคือหนอนอะไรไม่รู้นะ
ใช่เหรอเดี๋ยวผมลองขอเอ้ยเอ้ยยังวิ่งเป็นเอ้ามันเห็นอะไรของมันวะเนี่ยเดี๋ยวผมฆ่าตัวนี้ก่อนละกันนี่ตายซะตัวนี้เหมือนจะเป็นหนอนกิ้งก่าหรือยังไงวะเนี่ยลุงบ้วยนี่ตัวโคตรเล็กเอ้ยดูเวลามันเดินสิทุกคนเวลามันเดินแล้วทำไมต้องเป็นสายอย่างนั้นวะเนี่ยไอ้นั่นวิ่งอะไรของมันวะนะฮะอืมผมว่าผมจะกลายเป็นเจ้าตัวซอมบี้ไปเหยียบกระทืบมันดีกว่าเอ้ยจะหนีไปไหนเฮ้ยทำไมหน้าตัวของมันเวลามันเดินขยักขยงจังวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะมันเป็นอย่างนั้นอ่ะดูดิสายตาของมันเอ้า เอาเฮ้ยซอมบี้มันวามได้ด้วยเหรอวะทุกคน
เฮ้ยจะหนีไปไหนเนี่ยฮะเฮ้ยรอลุงบ้วยก่อนหน่อยสิ
เฮ้ยเฮ้ย บินเลยละกันนะตัวใหญ่เกินไปอ่ะนี่นะฆ่ามันเลยเราจะหนีไปไหนวะไอ้หนุ่มอ่ะไม่ใช่ไอ้หนุ่มดิไอ้สัตว์ประหลาดนางโง่ตาเดียวนี่นะยิงนี่ยิงยิงอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมโดนสตันเอ้ยผมเดินไม่ได้ทุกคนเอาแล้วน่าจะเป็นพลังของมันเมื่อกี้นั่นเองนะทุกคนอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ยทุกคน นั่นคือตาของผมหรือยังไงวะทุกคนเอ้ยปากของมันมีสามแฉกเหรอเฮ้ยแล้วเวลามันเดินนี่อะไรอ่ะทำไมมัน <laughs> ไม่ต้องเป็นอย่างนี้วะน่ากลัววะเฮ้ยแล้วทุกคนมาตัวต่อไปเลยแล้วกันนะนี่คือตัวอะไรตัวแก๊สเหรอเอ้ยตัวแก๊สไม่ใช่แก๊สสิตัว ghost คือตัวผีเหรอ
และมันหายไปไหนวะเนี่ยฮะ
นั่นน่ะสิมันไม่เล่นกับเราเลยเหรอโถ่เอ้ยโอเคโอเคถ้ามันไม่เล่นกับเราไม่เป็นไรเราเอาตัวอื่นก็ได้ครับทุกคนนี่นะเอ๊ะเดี๋ยวนะนี่มันคือเศษเหล็กเหรอลุงบ้วย
เอ้ยนั่นมันคือ
เอ้ยอะไรอ่ะมาฆ่าผมทำไมวะเนี่ยลุงบีลุงบ้วยตีเขาแล้วเขามาตีผมวอตเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันคือหมาเศษเหล็กเหรอลุงบ้วยทุกคนได้ยินไหมครับเสียงของมันน่ะน่าสนใจนะน่าจะฆ่าฉันเอ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยพลังอะไรอะไรวะเนี่ยมันเป็นมัมมี่หรือเปล่าวะทุกคนนี่เป็นไงล่ะโดนกระทืบทีเป็นไงล่ะได้ไหมนะฮะกระทืบนะฮะนี่นะนี่นะกระทืบไม่ได้ถ้ากระทืบได้นะบอกเลยมันตายนะลุงบ้วยดูดิตอนนี้ผมอยู่ตอนนี้ผมกำลังอยู่บนตัวของเจ้าตัวนี้นั่นเองนะทุกคนอืม เวลาว่ะทุกคนผมขอข้ามมาเลยละกันนี่โอ้โหเรื่องของมันมีตั้งสองร้อยเอ้ยอะไรจะปล่อยพลังอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวต้องเราต้องแบบหลบแบบดิจิตอลให้ได้นะทุกคนหลบแบบดิจิตอลมาดินี่นะตายสิทำอะไรไม่ได้ <laughs> น่าแล้วในที่สุดผมก็ได้ร่างของมันแล้วนั่นเองนะทุกคนโอ้โหโอ้วิ่งโคตรเร็วอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาติดเอาเอาเอาให้เอาเอาใหม่เอาใหม่นะทุกคนเฮ้ยเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าคือมันมันวิ่งโคตรเร็วอะแต่ว่ามันสามารถวิ่งได้แค่แบบทางตรงนั่นเองนะทุกคนมันจะเลี้ยวยากหน่อยนะผมว่าที่มันวิ่งเร็วก็เพราะว่าขาของมันอีกข้างนึงอะมันเป็นล้อแบบล้อเหล็กอะไรประมาณนี้นะมันเป็นล้อนะมันก็เลยวิ่งเร็วนะทุกคนแล้วตอนนี้ผมลุงบ้วยช่วยผมหน่อยเดี๋ยวนะไม่เป็นไรผมขอฆ่าตัวเองนี่นะเป็นไงใช้สมองหน่อยละกันเว้ยขออาหารหน่อยสิผมไม่มีอาหารเลยอย่านะลุงบ้วยทำอะไรดูดิทุกคนเอออะไรของมันวะไอ้แก่นั่นน่ะ
เอ้ยฉันมาละว่าไงนะ
ขออาหารหน่อยสิเอออย่าอย่าอย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยอะไรของนายวะเนี่ยนายจะมาฆ่าฉันอย่างนี้เลยเหรอ
เอ้ยรู้สึกว่ามันมีโล่ด้วยนะน่ะ
เออนั่นน่ะสินะมันรู้จักแบบว่าการป้องกันตัวเองด้วยนะมีโล่มีดาบแต่ว่าตัวของมันแต่ละตัวมันอัปลักษณ์มากเลยนั่นทุกคนอะไรอะตัวอะไรวะเนี่ยอืมฆ่ามาเลยละกัน <laughs> ทีเดียวตายเลยเหรอก็เร็วเกินไปอะนะเป็นไงทุกคนรอบนี้ผมถืออาวุธอ๋อมันเป็นเจ้าตัวไอ้ไอ้ที่แบบว่าเป็นฟันฟันไอ้กระรอกก็ไม่ใช่กระรอกอะนะอีกตัวหนึ่งอะที่มีมีฟันแบบว่าข้างหน้าสองซี่กันนะลุงบ๊วย
เออเออนั่นแหละเออนายนี่ฟันหยินเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วตัวต่อไปฮะ
นี่มันเจ้าตัวหนอนนี่
นี่มันหนอนแบบว่าคือมันเห็นยันแบบกระดูกเลยหรือไงวะเนี่ยแต่ผมไม่เห็นกระเพาะของมันว่ะ
เฮ้ยอา
อ้าวมันฆ่าลุงบ๊วยผมที่คุณดูดิเป็นหนอนที่แบบว่าเป็นหนอนเยลลี่เหรอโอ้นี่ลูกๆของมันเฮ้ยมันมันคลอดลูกหรือยังไงวะเนี่ยลูกๆของมันเออมันเป็นหนอนหืมจักจี้หัวใจว่ะเฮ้ยแต่ว่านายเดินช้าว่ะนะโทษทีว่าแต่นายกินอะไรหรือเปล่าแล้วทำไมในท้องเฮ้ยมันตั้งไข่อยู่ลุงบ๊วยผมว่าแล้วทำไมมันถึงออกลูกมามันตั้งไข่อยู่
เอาล่ะเราต้องตีไข่มันให้แตก
เอาตอนนี้ไข่มันใหญ่แล้วทุกคนไข่มันใหญ่แล้วแล้วมันก็จะออกเป็นลูกหรือเปล่าเออนี่ไงนี่ไงไข่ไข่มานี่ไงไข่ลูกมันหรือเปล่าวะน่ะเออนี่ไงมันมันดับไข่ <laughs> นี่เดี๋ยวผมต้องกลายเป็นลูกของมันนั่นเองนะทุกคนโอ้ไข่แตกเออเป็นไงได้ไข่มาหรือเปล่าวะนี่ผมกลายเป็นไข่ผมอยู่เป็นพวกมันแล้วอะนะเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยนี่นี่ลูกของนายนี่น่ะเฮ้ยใจเย็นดิเราเป็นพี่น้องกันนะนะไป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 เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนๆผมจะมาตามผมทำไมวะเนี่ย
เฮ้ยพ่อ
นี่ไอ้ไอ้ผมลูกพ่อนะเว้ยเออผมฆ่ามันไม่ได้วะลุงบ๊วย
นี่นายแหลกไม่ใช่เหรอวะ
เอาเหรอเอาล่ะเอาใหม่เฮ้ยตอนนี้มัน drop ไข่แล้วทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันมันสามารถแบบ drop หลายอย่างมากเลยนะลุงบ๊วยไม่ว่ากระทั่งเป็นหนอนแล้วก็เจ้าตัวไข่แล้วก็นี่แล้วก็คือฟักไข่อะไรของมันวะเนี่ยอืมฆ่ามันเลยเป็นไงล่ะตายโอ้โหเวลาผมฆ่าตายนี่คือมันจะมีลูกๆของมันโผล่มาเพียบเลยนะลุงบ๊วยแล้วก็มันไม่ให้ร่างผมด้วยนะเนี่ยเอาหนอนนี่ก็ได้วะนี่เอาหนอนนี่มาเออก็ได้อยู่นะไม่ได้วะเฮ้ยไม่ให้ไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยวเรามาตัวสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับและเราก็จะไปฆ่ามังกรกันนั่นเองนะทุกคนแต่แน่นอนครับตัวสุดท้ายเฮ้ยเนี่ยเออเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยใจเย็นดิวะนี่แสดงว่าผมต้องแปลร่างเป็นเจ้าตัวซอมบี้อ่าไหนดีวะอ่าซอมบี้นี้ละกันนะทุกคนนี่ซอมบี้ไททันมาละนี่คือเจ้าตัวงูเหรอทุกคนอืมเมื่อกี้รู้สึกว่ามันมีพลังปล่อยพายุได้ด้วยนะทุกคน Sand Monster เหรอผมว่าไอ้ที่ warp เนี่ยก็เป็นก็เป็นเพราะว่าน่าจะเป็นตัวซอมบี้ยักษ์นั่นเองนะทุกคนแต่เจ้าตัวนี้น่าจะเป็นงูดูดิ
เฮ้ เอ้ยโอ้โห
มันจะพาลุงบ๊วยบินเลยหรือไงวะเนี่ยคือมันสามารถแบบทำพายุไอ้ผู้หญิงนี่โหดร้ายเกินไปละเฮ้ยโถ่เอ้ยนี่นาเป็นผู้หญิงนะนาจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยนี่นาฆ่ามาเลยละกันมันมีพลังพายุอะทุกคนนี่ผมก็เลยจะฆ่ามันนี่คืองูงูครึ่งคนเนาะเฮ้ยตายนี่คือตัวบอสนั่นเองนะทุกคนแม่ challenge ผมได้เลยนั่นเองนะและในที่สุดผมก็สามารถกลายร่างเป็นเจ้าตัวงูได้แล้วนั่นเองนะซึ่งตัวนี้ก็น่าจะเป็นบอสตัวหนึ่งเลยนั่นเองนะทุกคนและอีกตัวหนึ่งนะผมรู้สึกว่าผมผมลืมนี่มันมันจะเป็นตัวที่แบบว่า เอ็น พี ซี นั่นเองนะทุกคนเออ เอ็น พี ซี หรือว่าแม่มดอะเอามันโดนแดดไม่ได้โดนแดดไม่ได้เหรองั้นขอฆ่าเลยละกันนะจะได้ไม่ต้องทรมานอ่าผมก็ได้ตัวของมันมาด้วยนะง่าฮ่าทุกคนแต่ผมบอกเลยผมจะเอาเจ้าตัวนี้นะไปฆ่ามังกรกันนั่นเองแล้วก็เจ้าตัวซอมบี้ไททันยักษ์นั่นเองนะทุกคนไป let's go ลุงบ๊วยสร้างประตูมังกรหน่อยสิเราจะไปฆ่ามัน
เออเดี๋ยวรอลุงบ๊วยสร้างแป๊บหนึ่งนะเอ้ยมันสร้างยังไงว่าจำไม่ได้แล้วนะเอ้ย
โอ้ลุงบ๊วยจำไม่ได้ตลอดเลยนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ
เอ้ยอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยฮะเอ้ยจำไม่ได้วะก็ใส่ลูกกระตาตักตักตัก
นี่ผมจะเป็นซอมบี้แล้วก็ผมจะ warp ประตูมังกรแล้วกันนะทุกคนไม่รู้ว่าจะ warp ได้หรือเปล่านะนี่ลองดูสิ เอ้ย warp ได้ว่ะทุกคนเอาละนี่นี่คือซอมบี้ยักษ์เลยนะคือไม่ใช่ซอมบี้ไททันอย่างเดียวนะซอมบี้ไททันยักษ์นั่นเองนะทุกคนเอาละระเบิดละกันขอยิงเลยละกันนี่นะนี่นะนี่นะหรือว่าเราจะยิงมังกรเลยนี่ยิงเลย จะบินไปไหน <laughs> ซอมบี้มันตามล่าครับทุกคนอ่าผมขอกลายร่างเป็นเจ้าตัวงูแล้วกันมาตัวงูมาละเออผม game mode ศูนย์ก็ game mode หนึ่งนี่หว่าโทษทีนะครับทุกคนนี่ผมมาละเฮ้ยมันจะตายแล้วนุ้ยเออเดี๋ยวนะผมขอกินอาหารก่อนนั่นเองนะทุกคนรู้สึกว่าตอนนี้ผมแบบว่าหลอดอาหารผมมันลดอ่ะมันก็เลยไม่สามารถที่จะบินได้นะเอาล่ะถ้าสมมติว่าผมมีพลังพายุนะมันน่าจะเป็นอะไรที่โคตรดีผมสามารถฆ่ามังกรได้ไม่เป็นไรผมมีพลังระเบิดนี่อุ้ยไม่โดนนี่นะอุ้ยไม่โดนอีกแค่อีกอันเดียวนี่นะหุ้ยมันจะตายอยู่แล้วเชียวยิงไม่โดนอ่าแล้วทำไมไปไปทางซ้ายนู่นวะเฮ้ยเดี๋ยวมันจะตายแล้วเอ้ยมันจะขอพลังนี่เลยละกัน <laughs> และที่สุดมันก็ตายสักทีอะนะ
เฮ้ยที่สุดลุงบ๊วยก็สามารถกลายร่างเป็นมังกรได้แล้ว
ลุงบ๊วยเอาเลยเอาละทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะกับการกลายร่างเป็นเจ้าตัวบอสซอมบี้ไททันยักษ์นั่นเองนะก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะคร่าวๆก็จะมีบอสสองตัวสามตัวนี้แหละนะทุกนะครับทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้พี่เจทีวีกันด้วยนั่นเองนะเจอกันใหม่ครับทุกคน let's go วู้ฮู้ ยิงมันเลยตาย